ဘောမြဲတိုင်းတင်နေဘူးလဲမိုးလာပေါက်လာ
ဟုတ်
ဘော
สวัสดียามเย็นครับ Changhai Channel ครับ 4:30
ว้าว
เลิกงานแล้วครับ
เอาเจ็ดเจ็ด
ได้รับแขก
เอา
วันหนึ่งตัวละ
เอา
2 รอบ 3 รอบ ชีวิตอยู่แบบนี้ครับ
เอ้ยจ้าบ้า ลงแล้วลงแล้ว
เอา
ฝั่งโฟกัสครับ
เอ้ยจ้าบ้า
แม่ชบาแก้ว
เอาเจ็ด
นี่ก็พังไข่หมกกับ สาวน้อย12 ปีครับ ตอนนี้ก็ผสมไปหลายรอบแล้วครับ ประมาณ 3-4 รอบแล้วก็ยังไม่ตั้งทองครับ ยังไม่ตั้งทอง
เดี๋ยวก็เด้อ
ครับ แต่ละเชือกก็
เอาเจ็ด
บางเชือกก็
เอาเอา
ผสม2-3 ปีกว่าจะติดครับ
เอา
ไม่ง่ายเหมือนกันครับว่าจะได้ลูกช้างแต่ละเชือกครับ ก็มีความพร้อมก็ผสมครับนะครับ รถขวานช้างก็ไปเอาหญ้ามาเสริมแล้วครับ นี่ครับชีวิตประจำวันของขวานช้างครับ วิถีชีวิตของพวกเราครับ
เอาไปไปเลย
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ยังไง
เฮ้ย
ไม่ใช่ยังไง
เฮ้ยมันแน่นี่น่าไปใช่ไหม
ฝั่งบิลีฟมาแล้วครับ
ตัวได้วันไหนไหม
มาปลดแยง พร้อมที่จะไปอาบน้ำไปกินหญ้าครับข้าวปลาครับ
อย่าตกใจเลย เอา
สุขภาพช้างทุกเชือกก็ สม่ำเสมอครับ เชือกไหนที่ว่า
เอา
พร้อมไม่ดูโรยราก็ต้อง พักผ่อนต้องบำรุงครับนะครับ ก็บำรุงพื้นฐานก็คือ
ไหนนะรับ
ด้วยการ
รับอัน
ให้ยาบำรุงที่คุณหมอมาตรวจสุขภาพ ประจำปีครับ ปีละ2 หนครับนะครับ คุณหมอมาตรวจสุขภาพแล้วก็แจกยาจ่ายยาไว้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็ยาบำรุงครับนะครับ แล้วก็ ยาถ่ายยาโน้นยานี้ก็ทิ้งไว้ให้ครับยาก็ไม่ได้คาดนะครับ คุณหมอ จาก ส่วนกลางจากภูมิภาคก็มาดูแลอยู่เรื่อยครับนะครับ ดูแลสุขภาพช้างครับนะครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นควานต้องดูแลเอาใจใส่ด้วยครับนะครับ
เอา
ดูครับ
ไป
ไปอาบน้ำแล้วครับ
เรียบ ชิดมา
ฟังบิลีฟครับ ตอนนี้ช้างถูกเชือกที่ออกไปอยู่ข้างนอกครับที่ว่า ช่วงโควิดก็ควานก็คาดแล้วก็ ลนมือลนกำลังในการดูแลนะครับ ก็ผังเบ้นก็ตอนนี้อ้วนทวนอุดมสมบูรณ์ครับอยู่กับสุภชัย มาลีงามครับนะครับ อยู่กับพลายเบ้งครับนะครับตอนนี้ก็ได้ผสมไปแล้วก็ มีแนวโน้ม 80% ครับน่าจะทองตั้งทองแล้วครับติดลูกแล้วครับนี่พังชบาแก้วครับ นู่นพังเทนแก้วครับลดแล้วครับมาแล้วครับ คุณพ่อเดินมาแล้วคุณพ่อครับ คุณพ่อเดินมาแล้วครับ ตอนนี้อายุก็ประมาณ70 กว่าปีแล้วครับคุณพ่อครับ รักช้างดูแลช้างครับเนี่ยพ่อม บรรพบุรุษกับไอดอลของพ่อมตลอดกาลครับคุณพ่อครับ นู่นครับ มาแล้วดูแล้วดูแลความปลอดภัยแล้วครับดูแลความเรียบร้อยแล้วครับดูครับ <laughs> กลับมาอีกหนึ่งตัวครับ กำลังเอาเชือกคล้องคอ เข้าป่าแล้วครับทีนี้ก็จะ ล้ำป่ากลางคืนนะครับโดยเชือกประมาณ 20-30 เมตรครับนะครับ ยาอาหาร หลากหลายครับกลางวันก็สับปะรดครับ บางวันก็ทางมะพร้าวครับจากโรงแรมครับตัดตั้งไว้ให้แล้วก็ให้ควัน เอารถไปยกขึ้นรถมาครับ ดูครับความห่วงใยความรักครับ ตอนนี้ขี้ไม่ร้อนแล้วครับ ก็ได้แต่ยืนมองลูกหลานดูความประสบความสำเร็จของลูกหลานครับด้วยความภูมิใจครับที่ได้ปูทางไว้ให้จนได้ถึงทุกวันนี้ครับ คุณพ่อครับ ดูหมดครับความเรียบร้อยอะไรอยู่เป็นปลือเชือกตรงไหน เตือนนะครับเตือนนะเตือนนะเตือนนะ
นี่ผ้ารองนี่
จึกกรูจึกกรู
ของนู้นก็ยังเลย
รู้สึกว่าบิลีฟผ้ารองจะบางไปครับก็เลยบอกว่า ให้รองหน้าขึ้นครับนะครับรองล่างครับเพราะว่าจะทำให้ช้างปวดล่างได้ครับนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แก่การดูแลครับนะครับ ที่ว่าช้างปวดล่างก็คือหนึ่งเกิดจากการบรรทุกหนักเกินไปสอง ก็คือ เก้าอี้ที่ลงบนล่างก็คือลงไม่เต็มล่างไม่ถูกส่วนครับรับน้ำหนักส่วนใดส่วนหนึ่งก็ทำให้ล่าง ช้ำขึ้นมาได้ครับนะครับ เพราะงั้น แยงเราเรียกว่าแยงนะครับเก้าอี้บนล่างช้างก็ต้อง แนบชิดกับผิวนั่งล่างช้างทุกส่วนครับที่ลงไปครับนะครับ แล้วก็ แล้วก็ ผ้าพรมที่รองก็ต้องหน้าพอครับเห็นไหมครับผ้าพรมต้องหน้าพอนะครับ แล้วก็การรัดสายเชือกก็ต้องพอดีพอดีครับไม่ขับแล้วก็ไม่รวบจนเกินไปครับ
ยังครับ เอา
ครับ ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ
ที่ไปวิ่ง
นี่วันนี้ฟังน้ำทิพย์ไม่ได้ทำงานครับ
ไปวิ่ง
เพราะว่าควานคุณพ่อเสียครับคุณพ่อเกิดอุบัติเหตุ
ไข่ควาวิ่ง
จากรถยนต์ครับ รถยนต์ชน จนเสียชีวิตครับก็ลาไปทำงานศพนะครับก็พ่อไปเมื่อวานครับน่าจะ เสร็จ แล้วก็ไม่เกินพรุ่งนี้น่าจะมาแล้วครับควานของพังน้ำทิพย์ครับก็ ขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อ ของน้องเหนื่อยครับนะครับควานพังน้ำทิพย์ด้วยครับ อุบัติเหตุซึ่งไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอครับ คนน้อยพังชบาแก้วครับ ก็5 ขวบกว่าแล้วครับ ก็ยังไม่ได้เอาออกมา ทำงาน ครับ ไม่ได้ เอามาเลี้ยง อย่างจริงจังครับก็อยากให้ อยู่ร่างกายอุดมสมบูรณ์แข็งแรงครับเพราะว่ายัง ไม่พ้น ความเสี่ยงจากโรคเฮอร์ปีโรคลูกช้างอันตรายจากลูกช้างครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามาใช้งาน ลูกช้างเกิดความเครียดนะครับทำให้ค่ายจะอาจจะเป็นโรคนี้ได้นะครับ ครับ ต้นปลายกันก้าวครับ งาออกแล้วครับ งาออกคืบกว่าแล้วครับ บอลหนึ่ง บอลสูงลูก นั่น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 เนี่ยเอ้า เดี๋ยวใจแล้ว ดูครับงา ออกมากลางจ้างบ้านช่วยดีครับ มาได้มาบอลทู มาได้มา ลูกพลายครับโอ้ปัจจัยรอเป็นง่าครับไม่ใช่สี่ดอแล้วครับ พลายกันเก้าครับ มาบอลเร็ว มาบอลทู เนี่ยครับลูกช้างที่ว่าไม่ได้ฝึกไม่ได้จับมาเลี้ยงครับก็จะควบคุมดูแลไม่ได้ control ไม่ได้ครับนะครับเพราะยังไม่รู้จัก การจ่ายคำสั่งอ้อ โอ้ เดี๋ยวใจเหมือนฟันนี่กะ ฝั่ง ATM ครับ ช่วงย่อยยาวครับ ตอนนี้ควานก็ ไปเอาพลายตัวโน่อาบน้ำอยู่ครับ เราจะพาไปล้ำก้อนครับควาน ตอนนี้ จับแทนป้อมอยู่ครับนะครับ ตอนเช้าก็ไป จับมาเองไปเอามาเองผ่าเองเลี้ยงเองครับไม่อยากให้ไหนว่าเหนื่อยครับ จริงๆก็คืออยากจับเองครับ พอได้ออกกำลังกายบ้างแต่ว่าควานเขาไม่ยอมครับนะครับ พอ เนี่ยครับวันๆก็ อยู่แบบนี้ครับชีวิตพวกเรามีความสุขครับนะครับชีวิตคนเลี้ยงช้างอย่างแท้จริงครับนะครับ มุมอาบน้ำครับมุมอาบน้ำ อาบน้ำครับ ไปแล้วครับ
พอแล้วเดี๋ยว
แต่ละเชือกความงามไม่แพ้กันครับพังโฟกัสกลับไปแล้วครับ นี่พังเทนแก้วครับ พังเทนแก้วครับ แล้วก็นี่พนักงานซิปไลน์พนักงานของปางช้างครับ อดีตนายแบบเฟครับ
โอ้ยโอ้ยเร็ว โอ้ย
ดูครับ
โอ้ยไปดี
ตีไอ้มองละพันนะวัยรุ่นพาราช้างเขาพูดกัน นี่พังวิลิฟครับ คุณมาตรฐานเพครับ ฟังไข่มุกครับ ฟังข้าวลักนะครับ ฟัง น้ำทิพย์ครับ ข้าวลักนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ควานก็น่าจะมาแล้วครับจัดแจงเรื่องงานศพของคุณพ่อ เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ก่อนเข้าป่าก่อนไปลำกินหญ้าก็ต้องอาบน้ำก่อนครับเช้าเย็นครับ
รถช้างรถตองช้างนะมั้ย
บรรยากาศยามเย็นวันนี้อากาศดีครับที่ปางช้างกำมะลาครับสวยงามครับ โอเคครับ จากกันด้วยภาพนี้ครับ เย็นนี้ของ Changhai Channel ครับสวัสดีครับสวยงามครับ
Changhai Channel.